นะ
หนึ่ง สอง สาม
โอเคครับผมใครจะมาสัก วันนี้นะครับก็มาสักได้นะครับอันนี้มาสักลายผมเองเลยดูนะครับ อาจารย์ใหม่นะครับดูความสวยงามนะครับของลายนะครับสักรูปเหมือนผมเลยครับรูปเหมือนผมเลย นะให้ดูแล้วกันนะครับโอ้โหสวยครับแม่ฝีมือจริงๆครับอาจารย์คนนี้อนาคตไกลครับดูแล้วนะครับ ปึ๊บดูสีทุกอย่างนะครับทำดีครับทำดีครับ ด้วยความศรัทธาครับเขาเรียกว่าเลยมาสักลายนี้ไปนะครับลายอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามครับเราก็ไม่ขัดนะครับก็ให้สักแล้วกันนะครับ
ฝีมือโดยอาจารย์ใหม่
ฝีมือโดยอาจารย์ใหม่ครับสวยครับสวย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 จริงครับแล้วก็ยังโสดด้วยครับไม่มีแฟน <laughs> นะแต่
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วนะครับผมนะอย่าหาเรื่องแล้วนะครับงานไม่หาให้หาแต่เรื่องนะครับดูอันนี้ก็กำลังสักอยู่นะครับเพราะกำลัง ร่างแรงเงาอยู่นะครับตามแบบเลยนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะสวยสดงดงามขนาดไหนใครจะมาสักวันนี้ได้นะครับวันพรุ่งนี้รับลูกศิษย์นะครับวันพรุ่งนี้รับลูกศิษย์ใครที่กำลังเดินทางมาใครจะเข้ามาสักยันต์อาจารย์ใหม่รออยู่แล้วกันนะครับอันนี้นะ กำลังเข้ากำลังแรงเงากำลังทำอะไรต่างๆอยู่เดี๋ยวรอนะครับถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ให้ชมแล้วกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับสำนักก็เปิดสักยันต์ศุกร์นะครับหน้าที่ประจำเลยวันศุกร์และวันเสาร์พรุ่งนี้ก็รับลูกศิษย์นะครับไม่ต้องจองคิวมาได้เลยนะครับเบอร์โทรก็เบอร์ตาเหินตาบูนนะครับอาจารย์หนุ่มนะแล้วก็น้าสอยนะครับก็โทรมาได้นะครับที่เพจ พรุ่งนี้ไม่ต้องจองคิวนะครับมาได้ตลอดเวลาช่วงนี้ร้อนตังนะครับนะโอเคครับสวัสดีครับผม สวยนะนี่